ไม่รู้ว่าจะถูกหรือจะแพง แต่สำหรับผมนี่ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ <laughs> โอเค เดี๋ยว
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt.
โอเค สวัสดีครับผมนี้จะพาทุกคนมาชม
Never really know just what you want.
รีวิวของแต่ง
With you I don't ever feel calm.
นะฮะของเจ้าซูกัส ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน
Okay. I can feel the sweat inside my palm.
ว่า เจ้าซูกัสหรือ CBR พัน
Play with me like cats and a string.
ตัวนี้เนี่ยใส่
You don't understand the pain it brings.
ของแต่ง อะไรไว้บ้างผมเคยทำคลิป รีวิวแล้วนะครั้งหนึ่งแต่ว่าคลิปนั้นเนี่ยรายละเอียดเนี่ย
You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
จะไม่ละเอียดเท่าคลิป นี้
You know I'm addicted to you,
เพราะว่า คลิปนั้นก็จะเป็นรีวิวคร่าวๆแต่ว่าไม่ได้บอกว่า
and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed.
ของแต่งแต่ละชิ้นเนี่ยที่มา
Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
จากไหนแบบไหนยังไงนะฮะ
I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on read.
เดี๋ยวเรา มาชม ภาพรวมๆของเจ้าซูกัสก่อน
Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
ก็ รถ มอมแมมนิดนึงนะยังไม่ได้ล้างเลย
Down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed.
โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ ชิ้นแรกอัน แรกออกมาจากด้านนี้นะฮะ จะเป็น
Think you're something
ชิ้นแรกจะเป็นปั๊มบน ปั๊มบน Brembo อิตาลี อาร์ ซี เอส นะครับ เบอร์เบอร์สิบเก้า อ่าสำหรับชิ้นนี้ก็ผมได้เป็นมือสองมานะฮะ อยู่ในราคา แปดพัน นะครับผม อ่า อ่า ชิ้นต่อไป เดี๋ยวไปดูฝั่งคลัตช์ คลัตช์ก็จะเป็นคลัตช์ของ Gel Speed นะครับผม อ่า อันนี้ผมก็จะได้มาเป็นมือสองเหมือนกัน ในราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ โอเค ชิ้นต่อไปเป็นชิวหน้า ชิวหน้าเป็นชิวหน้า Zero Gravity นะครับ ตัวใส อันนี้มือหนึ่งสั่งจากนอกมาเลยนะครับ เพราะว่าในไทยเนี่ยหาไม่ได้ละ ก็เลยต้องไปสั่งจากเมืองนอกมาราคา ห้าพั ห้าร้อย บาทครับผม อ่ะมาที่ชิ้นต่อไปเป็นอุดกระจกครับ อุดกระจก limited งานไทยนะครับผมจากร้าน เอส ดับเบิลยู Shop อันนี้ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ มาที่ไฟหน้า ไฟหน้า แอล อี ดี อ่านี่ก็จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี อ่าราคา หกร้อย บาทครับ เป็นมือหนึ่ง ชิ้นต่อไป ลงมาที่ชุดระบบเบรกนะครับ เป็นสายถัก สายถักของ Hell มือหนึ่งนะฮะ ราคาอยู่ที่ แปดพัน บาทครับ แล้วก็อ่ามาถัดไปก็ลงมาที่ชุดปั๊มล่าง ปั๊มล่าง Brembo เอ็ม โฟร์ นะฮะ อันนี้ผมได้มาก็เป็นมือสองครับ ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะฮะ แล้วก็ ต่อมาบังโคลนหน้าแต่ง ทรง จี พี นะครับผมมี หุ้ม หุ้มแกนโช้คนะฮะ ป้องกัน การกระแทกจากเศษหิน อันนี้ผมก็ได้มาเป็นมือสองเหมือนกัน ราคา สามพันห้าร้อย บาทครับ แล้วก็มาที่ยางหน้าครับ ยางหน้าเป็น Pirelli Diablo Super Corsa Slick นะครับ อันนี้เป็นยางสนามมือสองนะฮะ ก็ได้มาในราคา สามพัน บาทครับผม อ่ะต่อไปมาที่ กันรอยถังนะครับ มาที่ช่วงกลางของรถบ้าง กันรอยถัง Clever Wolf นะครับผม ราคา สี่พันห้าร้อย บาทครับผม อ่า แล้วก็ครอบท้าย ครอบท้ายทรง จี พี นี่ อันนี้จะเป็นครอบท้ายทรง จี พี ก็ได้มามือหนึ่งราคา สี่พันห้าร้อย บาทครับ อ่า มาที่ชุดท้ายสั้นยึดทะเบียน จะเป็นของร้าน Superbike Center นะฮะ อ่า อันนี้ก็คือน็อตตัวเดียวเลยนะ ถ้าจะถอดหรือจะใส่แค่น็อตตัวเดียวนี้ ก็ร้านพี่ท็อป Superbike Center นะครับ ราคา หนึ่งพัน บาทครับ มา อ่ะ เดี๋ยวกลับมาที่ข้างหน้าอีกนิดนึง มาดูที่กาดหม้อน้ำครับ กาดหม้อน้ำ อ่า กาดหม้อน้ำราคา ห้าพันห้าร้อย บาทครับผม อ่า นี่ โอเค มาที่โซ่สเตอร์ โซ่สเตอร์นะครับ โอ้ โซ่ค่อนข้างจะมอมแมมนิดนึงนะ เพราะว่าผมยังไม่ได้ล้างรถล้างโซ่เลย โซ่จะเป็นโซ่ อี เค นะครับ สเตอร์ อาร์ เค อันนี้ก็มือหนึ่งนะฮะ ราคา แปดพันห้าร้อย บาท อ่า ต่อไปเป็นชุดเกียร์โยง อาร์ เอส วี ครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผม เลือกใส่ชิ้นแรกๆเลยนะ เพราะว่าผมชอบ feel การใส่เกียร์โยง แล้วก็ตอนนี้ผมใช้เป็นเกียร์ reverse นะ ซึ่งก็จะต่างจาก เกียร์ปกติทั่วไปที่ เกียร์หนึ่งตบลง แล้วก็เกียร์สอง สาม สี่ ห้า หก จะงัดขึ้น อันนี้ของผมก็เป็น reverse อยู่ ส่วนเกียร์โยงชุดนี้ ราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทครับผม กันแคร้ง
When I'm with you,
กันแข้ง จี บี Racing
I feel diluted, my
นี่ลอกๆหน่อย อันแต่ว่าอันนี้ผมได้มาเป็นมือสองนะฮะสำหรับตัวกันแข้ง จี บี Racing ราคาอยู่ที่ สามพัน บาทครับ โอเค มาดูชิ้นต่อไปจะเป็นท่อละ ท่อที่ผมใส่ก็จะเป็น ซี อาร์ Race Fit นะครับ Black Edition มาพร้อมกับการ์ดท่อคาร์บอนนะฮะ ชุดนี้ก็ราคาอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ลั่นๆไปเลย เดี๋ยวจะลองสตาร์ทให้ฟังนะ แล้วก็อ่ะต่อไปเป็นยางหลังครับ ยางหลังที่ผมใส่ตอนนี้ก็คือจะเป็นยาง Metzeler Racetec อาร์ อาร์ นะครับ เป็นตัวยาง เค สาม ซึ่งเหมาะกับการวิ่งถนนนะฮะ compound ยางจะจะแข็งกว่าตัว K เค หนึ่ง อ่าซึ่งใช้งานในถนนเนี่ยอาอายุการใช้งานก็จะนานกว่า อันนี้ราคามือหนึ่งอยู่ที่ผมได้มาคือ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็อันต่อไปก็จะอยู่ภายในในรถและก็คือเป็น remap นะฮะ remap หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ อันนี้เจ้าซูกัสผมก็แฟดกล่องไปเรียบร้อยแล้ว แรงม้าล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้านะครับ แล้วก็มีปากแตรอลูมิเนียมราคา สองพันห้าร้อย บาท แล้วก็กรองอากาศ บี เอ็ม ซี ครับ ราคา สองพันห้าร้อย บาท เป็นมือสองทั้งสองอย่างเลยนะ โอเค อันนี้ก็คือรีวิวของแต่งรวมกับราคานะฮะ ก็รวมๆแล้วออกมาไม่รู้ว่าจะถูกหรือจะแพง แต่สำหรับผมนี่ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวจะพามาฟังเสียงท่อนะฮะ ว่าเจ้า Red Fit Black Edition เนี่ยลั่นแค่ไหน แต่ว่าเบื้องผมขออนุญาตแค่สตาร์ทเป็นรอบเดินเบานะ ไม่ขอเบิ้ลนะ เพราะว่าอยู่ในหมู่บ้านก็เดี๋ยวโดนเขาแจ้งเอา เดี๋ยวอยู่บ้านไม่ได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะพามาฟังเสียงละกันโอเค เอาแค่นี้พอแหละ เกรงใจเพื่อนบ้านนะก็เรียบร้อยฮะสำหรับคลิปรีวิวของแต่งเจ้าซูกัสนะครับ ก็ ขอบคุณทุกๆคนนะฮะที่ติดตามทุกๆยอดวิวนะฮะทุกๆยอด Subscribe ที่ติดตามช่องของเรานะครับผมแล้วก็โอเคฝากคลิปนี้คลิปใหม่เอาไว้ด้วยนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ Subscribe ก็ฝากพิจารณาช่องของพวกเรานะฮะ MackyCBR พัน เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย ติชมหรือแนะนำเรามาได้ว่าอยากดูคลิปแบบไหนยังไง ก็จริงๆแล้วผมตั้งใจว่าจะออกไปขี่รถเล่นแต่ว่าขาเดี้ยงวันนี้ลองออกไปขี่แล้วไม่รอดนะฮะเจ็บข้อเท้ายังเจ็บอยู่ก็เลย ทำคลิปรีวิว ให้เพื่อนๆดูไปก่อนแล้วกันอ่าโอเค ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me?